สวัสดีค่ะ พบกันนะคะกับช่องของเต้ย ไตรญาเปิดดวง 24 ชั่วโมงของคุณต่อจากนี้ เรามาดูกันซิว่า 24 ชั่วโมงของคุณต่อจากนี้เป็นเรื่องอะไรกันบ้างนะ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะ ดูเพื่อความเพลิดเพลินบันเทิงใจเนาะ ดูคลายเหงานะ ดูเป็นเพื่อน ยาม เงียบเหงาก็ได้เนาะ ฟังเพื่อความแบบ ชิลๆอ่ะ ฟังเพื่อความเพลิดเพลินเฉยๆ ฟังเพราะว่าอยากจะฟังก็ได้นะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะจ๊ะ เป็นสิทธิส่วนบุคคลด้วยนะจ๊ะ คุณจะสามารถเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ ถ้าคุณเชื่อคุณก็ดูได้จนจบคลิป แต่ถ้าคุณแบบไม่เชื่อไร้สาระปิดคลิปได้เลยนะจ๊ะ โอเคไหม เราอย่าไปซีเรียสอย่าไปเครียดอย่าไปดราม่าเนาะ เราดูเล่นๆ ดูเล่นๆเพลินๆ แต่ว่า เต้ยอ่านด้วยความตั้งใจนะ อ่านด้วยความตั้งใจนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับช่องของเราด้วยนะจ๊ะ มาดูกันเลยว่า 24 ชั่วโมงต่อจากนี้หลังจากที่คุณเห็นคลิปเนี้ย 24 ชั่วโมงภายใน 24 ชั่วโมงเนี่ยนะ ชั่วโมงที่เท่าไหร่ก็ได้ ที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ที่เท่าไหร่ก็ได้ ภายใน 24 ชั่วโมงเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นกับคนที่ชมคลิปนี้บ้าง Temperance การเปลี่ยนแปลง มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอน ถ้าไพ่ Temperance ขึ้นมาคือการเปลี่ยนแปลงไปในสิ่งที่ดี ดวงชะตาของคนที่กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะ ดูไพ่ประกอบก่อน ทางที่ดีอยู่แล้ว 6 เหรียญ 6 เหรียญ Temperance การเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีได้รับโอกาส ได้รับโอกาส ได้รับการ support ได้รับการช่วยเหลือ บางคนกำลังจะได้เงินนะจ๊ะ คนที่ผ่านมาพบคลิปนี้นะได้บอกเลยบางคนกำลังจะได้เงินนะ ไพ่ Temperance การเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีเกิดขึ้นนะ ไพ่6เหรียญ การได้รับโอกาส การได้รับการช่วยเหลือ ได้รับการสนับสนุน ได้รับการ support การได้รับโอกาสที่ดี เป็นโอกาสที่คุณ มันเหมือนว่าเป็นโอกาสของคุณอะเป็นช่วงจังหวะช่วงเวลาโอกาสของคุณแล้วนะช่วงจังหวะเวลานี้ สิ่งดีกำลังจะเกิดขึ้นนะ บางคนจะได้เงินเลยนะ บางคนจะได้เงินเลย บางคนกำลังได้เงินนะ บอกเลยนะ บางคนได้เงินนะ6เหรียญนะทำบุญทำทานบุญกุศล คือแน่นอนอะพลังงานของคนที่ผ่านมาพบคลิปเนี้ยส่วนใหญ่แล้วเป็นคนใจบุญ เป็นคนใจดี เป็นคนชอบให้ชอบช่วยเหลือ ผลบุญกุศลตรงนี้ตัวนี้ส่งผลนะ ส่งผลให้ชีวิตของคุณมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีโดยเฉพาะเรื่องการเงิน เรื่องการเงินได้รับโอกาสเงินได้รับโอกาสทอง ได้รับการช่วยเหลือการ support การสนับสนุนได้รับโอกาสดีๆเกิดขึ้น อ้าวได้เงินแบบลับ เจ็ดเหรียญเอ้ยเจ็ดดาบ Seven of Swords นะเจ็ดดาบ Seven of Swords เจ็ดดาบ ความวิตกความกังวลหวาดกลัวหวาดระแวงนะ คุณกำลังจะได้ออกจากenergy ตรงนั้น คุณกำลังจะได้ออกจากอารมณ์ตรงนั้น คุณกำลังจะได้ออกจากช่วงจังหวะ อะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจก่อนหน้านี้ คุณกำลังจะได้ออกจากสถานการณ์นั้นๆสถานการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่สบายใจ รู้สึกเป็นกังวล รู้สึกเคลือบแคลงระแวงใจ รู้สึกอึดอัดเนี่ยคุณกำลังจะได้เดินออกมาจากสิ่งนั้นนะ บางคนนะ อันนี้เป็นเคส by เคสนะ มันไม่สามารถตรงได้กับ คุณ100%เป๊ะหรอกนะ มันอาจจะตรงเป็นบางเรื่องหรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะ บางคนได้เงินแบบลับๆได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนได้รับการ support ได้เงินแบบลับๆอะเพราะเจ็ดดาบมันคือความลับอะ โอ้โห เลิศนะแม่ โสดสวยแล้วรวยด้วย บอกเลย9เหรียญ9เหรียญคุณเป็นคนเก่ง เป็นคนมีความมั่นใจในตัวเอง ดึงศักยภาพตัวเองออกมา ความมั่งคั่งความร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์เงินไม่ใช่น้อยๆ จะเป็นของคุณ คนที่ผ่านมาพบคลิปนี้นะ คุณกำลังจะได้เงิน เงินไม่ใช่น้อยๆ เป็นเงินจำนวนมากนะ หลักแสนหลักล้านได้ไหมได้ ได้เงินแบบฟลุกลับๆ ได้เงินน่ะ คือไพ่ของคนที่กำลังจะได้เงิน ได้การช่วยเหลือการสนับสนุนได้เงิน มีเงินเข้ามานะ จะมีเงินเข้ามานะ เร็วๆนี้ มองเห็นพลังงานของคนที่ผ่านมาพบคลิปนี้ คุณจะได้ความโชคดี พร้อมกับความร่ำรวยชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลง ปัญหาเรื่องการเงินกำลังจะเดินออกไปจากชีวิตของคุณ ปัญหาอุปสรรคเรื่องการเงินกำลังจะเดินออกไปจากชีวิตของคุณสถานการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างกำลังจะคลี่คลายไปสู่สถานการณ์ที่ดีขึ้น เขาบอกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายเพราะไพ่ ใบแรกขึ้นมาเป็น Temperance นะคือมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วอะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีได้รับโอกาสที่ดีได้รับโอกาสเงินโอกาสทองได้รับเงินได้เงินแบบรับได้รับการช่วยเหลือการ support การสนับสนุนจะมีเงินกำลังจะได้มี สถานการณ์อะไรบางอย่างคลี่คลายไปในทางที่ดีเกิดขึ้นในจังหวะดวงชะตาของคุณสามดาบ เสียใจอะไรมา สามดาบ คนเคยอกหักคนเคยผิดหวังคนเคยเสียใจคนเคยถูกทำร้ายความรู้สึกคนที่เคย มีเรื่องไม่สบายใจเกิดขึ้นอ่ะ เครียดวิตกกังวล เนี่ยคือพลังงานของคุณน่ะคุณต้องเคลียร์ energy ตรงนี้นะการเปลี่ยนแปลงเนี่ยคือเคลียร์ความเครียดเคลียร์ความไม่สบายใจเคลียร์ความวิตกกังวลเคลียร์ความกลุ้มใจของคุณออกนะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีทำสมองจิตใจและชีวิตให้สดชื่นสดใส ดวงของคุณกำลังจะเปลี่ยนเห็นไหม คือคุณอาจจะเคยเจอปัญหาชีวิตรุมเร้า5 ดาบ9 ดาบ3 ดาบคือมันเป็นเรื่องเจ็บปวด มันเป็นสงครามชีวิตมันเป็นเรื่องที่ไม่สบายใจมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีมันเป็นเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกวิตกกังวลมันเป็นเรื่องเครียดมันเป็นปัญหาติดขัดที่ทำให้คุณกินไม่ได้นอนไม่หลับไม่ว่าคุณจะเจออะไรมาเห็นไหมโอ้โห ไพ่คุณดราม่าหนักเลยนะไพ่ของคนที่มาเจอคลิปเนี้ยก่อนหน้านี้คุณดราม่าเลย3 ดาบ9 ดาบ5 ดาบ4 ดาบ7 ดาบ6 ดาบ อ่ะมองได้ว่าสถานการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของคนที่ผ่านมาพบคลิปนี้กำลังจะคลี่คลายเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีไปสู่ความมั่นคงสิ่งที่คุณรอคอยคุณกำลังจะสมหวังคุณกำลังจะสมปรารถนาไพ่ท้ายสำรับเป็นราชินีเหรียญ เด่นๆเลยเรื่องเงิน บอกเลยถ้าคุณมีปัญหาก่อนหน้านี้เรื่องเงินเด่นๆเลยเงินจะมาคุณจะได้เงินคุณกำลังจะเป็นผู้ที่ได้ปลดล็อกเรื่องการเงินถ้าก่อนหน้านี้ผิดหวังเรื่องการเงินการเงินล้มเหลว ติดต่อเรื่องการเงินไม่ประสบผลสำเร็จไม่ได้รับการอนุมัติเรื่องการเงินมองได้ว่าพลังงานต่อจากนี้การเงินจะดีสิ่งที่รอคอยอนาคตอันใกล้3 ชั่วโมงต่อจากนี้24 ชั่วโมงเนี่ยภายใน24 ชั่วโมงเนี่ยหรือ3 ชั่วโมงต่อจากนี้หรือ3 โมงเย็นนี้หรือว่า3 ทุ่ม มีโอกาสได้รับข่าวดีเรื่องการเงินอันนี้เป็นเคส by เคสนะมันไม่สามารถตรงได้กับใคร 100% นะมันอาจจะตรงเป็นบางคนเท่านั้นนะดูเล่นๆก็ได้นะอย่าไปเครียดอย่าไปซีเรียสนะคือไพ่คุณเครียดนะก่อนหน้านี้มันมีแต่เรื่องดราม่า มันมีแต่เรื่องดราม่ามันมีแต่ฝันร้ายมันมีแต่ฝันที่ไม่เป็นจริงมันมีสงครามชีวิตเกิดขึ้นมันมีปัญหาหัวใจเกิดขึ้นมันมีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจเกิดขึ้นก่อนหน้านี้แล้วไพ่ปิดจบเนี่ยท้ายสำรับคุณคือราชินีเหรียญนะคุณกำลังจะได้นั่งอยู่บนบัลลังก์แห่งการเงินที่ดีคุณกำลังจะได้รับโอกาสเงินโอกาสทองคุณกำลังจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลง Temperance ช่วงนี้ ไพ่ราชินีเหรียญเนี่ยเต้ยบอกแล้วไงเต้ยให้เป็นตัวแทนของพระแม่ลักษมี เทวีแห่งความโชคดี เทวีแห่งความมั่งคั่ง เทวีแห่งความร่ำรวย เทวีแห่งการเงินที่สมบูรณ์ เทวีแห่งธุรกิจ แห่งความมั่งคั่ง 9 เหรียญเห็นไหมคุณจะได้เงินจริงๆนะคนที่ผ่านมาพบคลิปเนี้ยเป็นเงินไม่ใช่น้อยไม่รู้ว่าได้เงินจากอะไรแต่ว่าคุณกำลังจะได้ออกจากสถานการณ์สงครามชีวิตที่มันค่อนข้างคลุมเครือเรื่องราวที่เสียใจปัญหาชีวิตที่สะดุดติดขัดคุณกำลังจะได้หลุดพ้นจากสิ่งนั้นนะสิ่งที่คุณ เขาเรียกว่าคุณเป็นคนที่มีความมั่นคงอะมั่นคงในความคิดมั่นคงในอารมณ์เชื่อมั่นในศักยภาพแห่งตัวคุณเองสิ่งที่คุณรอคอยคุณกำลังจะสมปรารถนา อ่ะพระแม่อุมา เดี๋ยวจะบอกนะโอ้โหพระแม่ลักษมี ขึ้นแล้วเห็นไหม ได้บอกราชินีเหรียญให้ตัวแทนเป็นพระแม่ลักษมี พระแม่ลักษมีก็ขึ้นมาด้วยเงินด่ะคุณจะได้เงินคุณจะสมหวัง พระนารายณ์ขึ้นคู่เลยนะ พระพิฆเนศความสำเร็จ พราหมณ์ทำพิธีสวดมนต์จ้ะ พระแม่กาลีโอ้โหไพ่เลิศไพ่เลิศอยู่นะใครที่ผ่านมาพบคลิปนี้ไพ่เลิศมากพลังงานดีบอกเลยว่าพลังงานคุณเลิศพลังงานคุณดีพลังงานคุณรวยพลังงานคุณสวยพลังงานคุณปังและดังสำเร็จรุ่งเรืองเพราะอะไรไพ่พระแม่อุมา ไพ่พระแม่ลักษมีไพ่พระนารายณ์ไพ่พระพิฆเนศไพ่พราหมณ์ทำพิธีไพ่พระแม่กาลีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยดวงปังดวงเฮงดวงสวยดวงรวยประสบความสำเร็จ ไพ่พระพิฆเนศคือสิ่งที่คุณทำประสบความสำเร็จมองเห็นใครบางคนนะไหว้พระพิฆเนศบูชาพระพิฆเนศไปขอพรพระพิฆเนศมาบางคนบูชาพระแม่กาลีบางคนบูชาพระแม่อุมาบางคนบูชาพระแม่ลักษมีบางคนบูชาหมดนี่เลยพระนารายณ์เห็นไหมตรงนี้คู่ดีนะคุณจะเจอคู่ดีคุณจะสมหวังเจอคนอุปถัมภ์ค้ำชูเจอคน support พระอุมาผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือพระพิฆเนศพระพิฆเนศความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์พระพิฆเนศเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์พราหมณ์ทำพิธี พราหมณ์ทำพิธีถือว่าเป็นไพ่สิริมงคล มองเห็นคนชอบสวดมนต์คนชอบปฏิบัติคนชอบนั่งสมาธิสายมูเตลูหรือคนที่ชอบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วงนี้ขอเลยขอแล้วรวยขอแล้วได้ขอแล้วปังขอแล้วดีขอแล้วสำเร็จบอกเลยคุณทำอะไร นะสมมติว่าคุณมีอาชีพประกอบธุรกิจกิจการทำมาค้าขายอาชีพอะไรคุณเอ่ยชื่อนามสกุลแล้วก็บอกไปว่าขณะนี้ลูกได้ทำกิจการตัวนี้ตัวนี้ประกอบอาชีพนี้อาชีพนี้ขอให้สมมตินะคุณขอพระพิฆเนศขอให้องค์พ่อพระพิฆเนศจงประทานความสำเร็จให้กับธุรกิจกิจการของลูกเจริญก้าวหน้าประสบความสำเร็จหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองลูกค้าลูกขายมากมายก่ายกองซื้อง่ายขายสะดวกอะไรประมาณเนี้ยเพราะฉะนั้นไพ่คุณดีนะช่วงนี้คุณขอพรได้คุณมูเตลูได้เลยคุณมูเตลูได้เลยประสบความสำเร็จนะเราก็ไป search ดูเอาเนาะวิธีการไหว้วิธีการขอพรอะไรอย่างเงี้ยเนาะการขอพรแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันการไหว้แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะเราก็ไป search ดูแล้วแต่ถนัดนะแต่ไพ่เนี่ยสำหรับคนที่ผ่านมาพบคลิปเนี่ยเต้ยบอกเลยประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงได้เงิน นะแล้วก็เจอคน support คนช่วยเหลือที่ดี ปัญหา คลี่คลายนะอุปสรรคคลี่คลายถ้าสมมุติว่าคุณมีปัญหาเรื่องการเงินการเงินไม่คล่องการเงินไม่สะดวกหยิบจับทำอะไรมันมีแต่อุปสรรคการเงินติดขัดตลอด กำลังจะคลี่คลายไปในทางที่ดีเพราะว่าไพ่พระแม่อุมาปางพระแม่กาลีเนี่ยเป็นไพ่ที่ขจัดปัดเป่าปัญหาเป็นไพ่ที่ขจัดปัดเป่าอุปสรรค นะถ้าเกิดว่าคุณเจอสมมติคุณไปเจอสถานการณ์ความรักที่มีปัญหา คุณก็จะได้หลุดพ้นจากปัญหานั้นด้วยบอกได้เลยนะเพราะว่าไพ่อุมาปางกาลีเนี่ยเป็นไพ่ที่ขจัดปัญหาอุปสรรคขจัดศัตรูหมู่มารขจัดปัดเป่าอะไรก็ช่างที่คุณไปตกอยู่ในสถานการณ์ที่มันไม่โอเคเนี่ยคุณกำลังได้หลุดพ้นจากสิ่งนั้นนะช่วงนี้ใครห่างการสวดมนต์ใครห่างการนั่งสมาธิใครห่างการไหว้องค์เทพใครห่างการทำบุญใครห่างการไหว้องค์พระนะคุณทำได้เลยทำแล้วจะมือขึ้นทำแล้วจะปังทำแล้วจะประสบความสำเร็จดวงจะขึ้นดวงจะดีนะดวงจะดีบอกได้เลยนะดวงคุณกำลังจะเลิศเลยเพราะไพ่คุณขึ้นเลิศมากเลยนะไพ่ขึ้นมานี่เป็นไพ่ที่เลิศเลยนะเป็นพลังงานที่ค่อนข้างสมบูรณ์เป็นพลังงานที่เป็นสิริมงคลโดยเฉพาะไพ่พระพิฆเนศกับไพ่พระแม่ลักษมีเห็นไหมคือท่านเป็นเทพแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยสำเร็จอุดมสมบูรณ์เจริญรุ่งเรืองธุรกิจกิจการหน้าที่การงานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งธุรกิจทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองเงินทองจะไหลเข้ามาจะประสบความสำเร็จนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไพ่ตรงนี้ดีนะแล้วไพ่ราชินีเหรียญเนี่ยคือคนที่กำลังจะได้นั่งบนกองเงินกองทองคนที่จะกำลังจะได้รับความมั่นคงในเรื่องการเงินคุณจะได้เงิน นะบอกเลยใครที่ผ่านมาพบคลิปนี้คุณกำลังจะได้เงิน ได้เงินได้เงินเลยท่องไว้เลยเงินเงินเงินนะเงินที่ทำให้ฉันสบายและร่ำรวยเงินที่ทำให้คนมีความสุขแน่เห็นไหมคือไพ่แห่งการเงินไพ่แห่งความสำเร็จธุรกิจกิจการก็ดีชื่อเสียงโด่งดังนะใครที่ผ่านมาพบคลิปนี้ผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์คนช่วยเหลือคนรัก support นะเจอกัลยาณมิตรดีเจอคู่ดีเจอคนช่วยเหลือดีนะไพ่คุณเลิศอยู่นะเพียงกับแค่ว่าคุณเสริมการปฏิบัติการสวดมนต์การนั่งสมาธิหรือมูเตลูการไหว้องค์พระนะการทำบุญการไหว้องค์เทพก็ดีไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถืออะไรก็ช่างที่คุณนับถือคุณไหว้คุณขอพรแล้วคุณจะประสบความสำเร็จเพราะไพ่พราหมณ์ทำพิธีเนี่ยคือไพ่แห่งการขอพรไพ่แห่งการปฏิบัติ ไพ่แห่งการทำบุญทำทานไพ่แห่งการถือศีลนั่งสมาธิมองเห็นตรงนี้บางคนทำอยู่แล้วนะคนที่ทำอยู่แล้วที่ผ่านมาพบคลิปนี้ก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไปโอเคนะประมาณนี้นะคะดูเพื่อเป็นแนวทางนะโอเคนะสวัสดีจ้า